หน่อยครับนี่ตั๊กแตนนะครับนี่ตั๊ก้แตนนี้เกิดขึ้นด้วยความแปลกนะครับถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ต่างสายพันธุ์
กแตนใช่ไหมคะ โอ ค่ะ คุณผู้ชมไปดูภาพเลย
ระหว่างตั๊กแตนกับนกกางเขนบ้าน
อืม
อยู่ที่จังหวัดกระบี่ครับนี่ท่านผู้ชมดูภาพข่าวกันแล้วกันครับนกกางเขนบ้านตัวนี้บินมาจากหลังคาแล้วก็มาเกาะอยู่ตรงนั้นข้างหน้าคืออะไรครับคือศัตรูคู่ต่อสู้
ตั๊กแตนต่อยมวย
คือตั๊กแตนตำข้าวนั่นเองปกติแล้วกางเขนนะครับจะต้องมากินตั๊กแตนใช่ไหมครับแต่ตั๊กแตนตัวเล็กนิดเดียวตัวจิ๋วแล้วก็เลยมีการ
โอ้ อุ้ยสู้ตาย
นี่สู้ครับนี่นะ
อุ้ยอุ้ย
สู้ครับนี่ใช้ขานี่ก็จิกจิกเห็นไหมโอ้โหเป็นไง
อุ้ย ยกที่หนึ่งเริ่ม
ยกทื่นนะครับใจเดียวตัวนิดเดียวพือปีกด้วยนะครับปกติแล้วตั้งแต่นี่นะเห็นไหมยกสองขาอย่างนี้โอ้โห
อุ้ย ใครแพ้ใครชนะอ่ะ
ฝีมือเหรอครับใครชนะเหรอยกที่หนึ่งปั๊บนี่นะอ้าว ไม่ยอมแพ้นะครับตั๊กแตนยังชูยังชูปีกแล้วก็ชูขาอยู่นะครับเอามาอีกกางเขนบ้านตัดตัดตัดไปสุดท้ายมาอีกเอ้า
อ๋อขาหน้านะ โอ้
จะกินฉันให้ได้ไหมยกที่หนึ่งผ่านไปยกที่สองปรากฏว่าเจ้าตั๊กแตนตำข้าวไม่ยอมครับยกขาหน้าขึ้นมาอีกจนสุดท้าย นี่นะนกกางเขนต้องล่อต้องล่าถอยออกไปนะครับกินไม่ได้
อ้าว หนีไปเลย
เห็นไหมโอ้โหใจสู้จริงๆครับสำหรับฝีมือการถ่ายภาพของคุณสุเทพเบียดนอกนี่นะเจ้าของร้านนวดแผนโบราณย่านอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นั่นเองนะครับนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปลายกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขณะที่ตนเองมาอยู่ในร้านได้เห็นนกกางเขนมันบินมาแล้วเอ๊ะมันยังไงครับแล้วก็เลยไปดูอ๋อกำลังต่อสู้เลยนะตั๊กแตนตำข้าวกำลังพือปีกก็เลยถ่ายภาพนี่ครับสู้กันอีแออีแออีแอเป็นดนตรีเสียงมวยนะในที่สุดแล้วนะครับกางเขนก็ต้องล่าถอยไปเพราะฉะนั้นเป็นภาพแห่งความน่ารักนะครับแล้วก็เป็นการพิสูจน์นะครับว่าถึงแม้ว่าฉันจะเป็นศัตรูคู่อาฆาตแล้วก็ถูกกินนั่นเหรอแต่ด้วยจิตใจ
โอ้มีเสียง อืม
ฉันนะครับแน่ขู่ไว้ก่อนสุดท้ายก็ต้องล่าถอยไปเห็นไหมโอ้โห
ใช่ ขนาดหัวใจไม่ได้สัมพันธ์กับขนาดของร่างกายถึงแม้ว่านกกางเขนจะเสียเปรียบในเรื่องของช่วงชก
อืมครับ เออ
โอ้แต่ก็ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งเพราะว่าแพ้ไม่ได้นี่ถ้าแพ้ยกนี้ไม่มียกหน้าให้แก้ตัวแล้ว
นะ เออครับ เออเออ
ตายอย่างเดียว
ใช่
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง